สวัสดีครับพี่น้องครับ เก็บมาสี่ชั่วโมงกว่าแล้วครับ ยังไม่ได้ฮอดได้เลยนะครับ รอขึ้นของให้เบิดครับ แล้วก็จะเหี่ยวรถแมคโครดึงออกครับ รถลำโพงข้างนี้ก็เอาแมคโครลากออกไปแล้วครับ ดีมันอยู่ใกล้ถนนพี่น้อง ดีก็มองนั้นน้อยเดียวมองมีถนนแค่นั้นเองถ้าบ่มีถนนนี่แย่ครับคนนี้อ่าวิธีแก้ไขได้ดีที่สุดก็ทำนี่แหละครับวันไหนนี่รถไฟกับเขาว่าได้ก็ตั้งนั่งร้านอ่าตั้งนั่งร้านประกบข้างรถเอาครับพอได้ขนของลงมาได้ คือยังในคลิปของเบ้าตุ้ยครับ อันนี้รถอันนี้เขาก็บืนมาสุดแล้วครับ แต่ก็บ่ฮอดก็ได้ต่อนั่งร้านออกมาแก้ไขกันไปครับถ้าออกไปอยู่เทิงถนนแล้วแล้วจังว่าจังว่าแล้วครับ ถ้าบ่อยู่เทิงถนนว่าได้ครับ ถือว่าบ่แล้วถ่ายพอได้ให้พี่น้องเบิ่งความคืบหน้าครับว่าปกติเราใช้เวลาเก็บเนี่ยเท่าใด <laughs> เพราะสถานการณ์บ่ปกติก็ก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับเราก็บ่ได้อาศัยแมคโครตลอดครับ เพราะว่าลางเที่ยรถมันต้องถอยหลังเข้าแมคโครที่ยู่ไปข้างหน้ายู่หน้าก็บ่ได้ครับ ก็ต้องใช้แรงคนยู่เอาก็เก็บเวทีก็เมื่อยบ่แรงแล้วก็บ่ได้มายู่รถอีก ตอนแรกว่าไปฮอดว่าสิตั้งกันเลยว่าซั่นแต่ตอนนี้เฉพาะข้าวเช้านี่ก็บ่ทันได้กินกันนะครับ เขาว่าที่เก็บแล้วกันน่าที่ประมาณ สี่โมงกับห้าโมงครับสี่โมง ครึ่งสี่โมงที่ อาจจะอยู่ประมาณนั้นนะ แล้วก็กลัวที่เอารถออกไปได้ก็จังไปหาหมองกินข้าวกัน ไปฮอดว่าที่ตั้งเลยตามแผนแรกที่บ่ได้แล้วล่ะครับ ที่ปล่อยลูกน้องพักจักหน่อยก่อน เอาเอานางล้านเอานางล้านลงก่อนยังไปเอามิกเตี่ยเอ้ยมิกหลังมูสุดก็ได้เอาหลังสุดเลย ท้ายสุดเลย ยกเอาเออยกยกข้ามเอาบ่บ่บ่ลงนะเออ ก่อนที่มาฮอดนี่ คันนี้ก็ดึงแล้วครับ ดึงมาจากหมองจอดพุ่นล่ะ หมองจอดก็ติดลมครับ สภาพครับพี่น้องเอ้ย ถ้างานปกตินี่มันมีแต่ละแผนกอยู่นะครับอันนี้ยัง ไปทั่วเลย เพราะว่ามันเฮ็ดงานตามปกติบ่ได้
เจ้าไปชูมาเบิ่งว่า มูก็ได้ผัดผม เจ้าไปชูมาเบิ่ง ชูนะว่า มูก็ได้ผัดผม
ดึงกันเบิดผู้ใดลงมาในสนามนะครับ ทุกคันครับ วันนี้รถเทรลเลอร์ เข้ามากะติดครับ ได้เอารถไถลากออกไปแล้ว สังกะสีแล้วแล้วก็ได้เอารถไถลากออกครับ อืม ก็คือน้ำก็ไหลแล้วนาที่เบิดฝนได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานลำบากครับข้าวของก็เสียหาย ครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ